B-inside.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
โอเคครับ มาเจาะลึกนะครับสำหรับแผ่น surf skate ของ Honda Monkey X Hot Wheels นะครับความยาวแผ่นอยู่ที่ 31.5 นะครับแล้วก็ตัว ที่เป็นลายตรงนี้นะครับไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะครับเป็นสกรีนนะครับตัว truck ตัวล้อเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบว่ามาเป็นยี่ห้ออะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดู detail ทั้งหมดนะครับ นี่คือ ตัวแผ่น surf skate นะครับ Honda Monkey X Hot Wheels นะครับ ด้านหลัง ของจริงสวยงามมากครับแล้วก็ ทุกอย่างทำออกมาได้ น่าใช้น่าเล่นมาก ผมก็คิดว่าผมคงจะลงทะเบียนไว้สักตัวหนึ่งนะครับก็คิดก็ น่าจะเป็นที่ระลึกแหละสำหรับความพิเศษของ Honda Monkey X Hot Wheels นะครับโอเค
Check the mic and make sure it sound right, boy.